สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า วัน จันทร์ที่ สิบสอง เมษายนนะครับ ก็ มาฟังเสียงบรรยากาศยามเช้านะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ <laughs> ว่าเสียงนี้มาจากไหน นี่เองนะครับ ต้นกำเนิด จากเสียงที่ได้ยินนะครับ <laughs> โอ้โห นะครับ นี่นะครับ เป็นที่มาที่ไป นะครับ ที่ได้ยินเหมือนเสียงน้ำตกเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้า นะครับ แปลกไหมครับ ไม่ใช่น้ำที่เราสูบมานะครับ ไม่ใช่ เป็นบ่อบาดาลหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ น้ำนี้นะครับ เป็นน้ำที่ออกมาจากการขุดนะครับ เป็นน้ำธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ไหลเหมือนน้ำตกเลยทีเดียวนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้มาชมนะครับ เป็นความโชคดีมากนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ อืม จาก ชั้นดินเดิมลงมานะครับ ที่เราได้ขุดนะครับ ก็ ที่เห็นน้ำไหลออกมานี้ก็อยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับ สามเมตรกว่า นะครับ เป็นน้ำเอ่อ เขาเรียกว่าน้ำบนผิวดินนะครับ ไม่ใช่น้ำใต้ดินนะครับ น้ำใต้ดินนั้น ที่เราได้เจาะสะดือน้ำ ไม่ไม่ออกนะครับ แต่ว่า เป็นการขุดให้ลึกเพื่อที่จะเก็บกักน้ำนั่นเองนะครับ ดูอย่างที่ เราขุดลงนี้นะครับ ก็จะทำให้ เก็บน้ำ ได้ สามสี่เท่าของการขุด ที่เราเจอระดับน้ำนะครับ เพราะว่าเป็นการ เพิ่มปริมาณ ให้ลึกนะครับ เพื่อที่จะเห็นไหมครับ น้ำที่ไหลลงนะครับ ถ้าเราไม่ขุดลงนะครับ น้ำก็จะออกมาแค่ระดับ พื้น จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะ สูงขึ้นประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตร ก็อยู่แค่นั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราได้ขุดลงไปให้ลึกนะครับ น้ำก็จะ เพิ่มปริมาณ เยอะอีก นะครับเป็นการเก็บไว้นะครับแล้วก็ทางเราก็ได้เจาะธนาคารน้ำด้วยนะครับก็จะ เพิ่มอัดลงไปในใต้ดินนั่นเอง เอาน้ำจาก บนพื้นผิวดินนะครับอัดลงใต้ดินนะครับเพราะว่า น้ำที่ออกมานะครับ ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับดูลักษณะไหลตลอดวันตลอดคืนนะครับเพราะว่า ตั้งแต่เราขุดมานะครับบ่อตรงนี้ประมาณ แปดเก้า วันนะครับน้ำก็ไหลแบบนี้ตลอดเลย ไหลแบบนี้แต่ว่าช่วงที่เราขุดนั้น เราได้สูบออกนะครับสูบน้ำออก สูบน้ำออกไปนะครับเพื่อที่จะทำการขุดจุด ใส่กลางนะครับลงไป นะครับ เพื่อให้ได้ความลึกได้ปริมาณเพิ่ม นะครับ ของน้ำนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเก็บกักน้ำไว้นะครับนี่ คาดว่าไม่กี่วันนะครับก็คงจะเต็ม เบิมชั้น ที่สามแล้วนะครับ นี่ ลำดับ ไหลตลอดเลยครับ เป็นความโชคดีมากๆเลยนะครับไม่ต้องใช้เครื่องสูบ ไม่ต้องใช้ น้ำบาดาลหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ <laughs> ไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเลยนะครับออกมาโดยที่ <laughs> ธรรมชาติเลยนะครับนี่ นี่นะครับ <laughs> ออกมาที่บริเวณที่เราขุดนะครับ นี่นะครับ ที่เราขุดเป็นเป็นร่องรอบนะครับนี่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 ดูการออกนะครับ ซับออกจากอ่านี่นะครับ ผมให้ชมท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่า นี่นะครับ เขาก็ออก เอ่อจากจุด ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะครับแล้วก็ไปรวมกันเพราะว่าผมได้ขุดร่องเล็กๆนะครับรอบ ในบ่อนั่นเองนะครับ ก็เลยไปไหล นะครับจุดตรงจุดที่ <laughs> จุดศูนย์รวมเดียวกันนะครับเพราะว่าตอนที่เราได้ทำการสูบนั้นเราขุดหลุม แล้วก็ขุดร่องเล็กๆนะครับรอบ ในบ่อนะครับ ให้ไปรวมกันอยู่ที่จุดเดียวเพราะว่าต้องการสูบน้ำออกแล้วก็ขุดข้างในนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านโน้นบ้างนะครับ ที่เมื่อวานผมให้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับยังไม่มีน้ำนะครับตอนที่เราขุดเสร็จใหม่นะครับ มาดูตอนนี้นะครับ น้ำแค่คืนเดียวนะครับ ผมว่าเดี๋ยวก็ เต็มหมดเลยนะครับ นี่ ได้ยินเสียงคล้ายน้ำตกนะครับ <laughs> ยามเช้านะครับยามเช้า เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับตอน ช่วงเย็นนะครับว่า ให้ให้ท่านผู้ชมได้ชมไปก่อนว่าน้ำอยู่ระดับนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นมาจะขึ้นมาระดับไหนนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็น บ่อที่กว้างใหญ่มากนะครับ นี่ ผมว่าน่าจะถ้าไหล ทั้งวันแบบนี้ก็ ไม่ เหลือแล้วครับ น่าจะเต็มแน่นอน ไม่ต้องใช้เครื่องดูด <laughs> น้ำไม่ใช่ ไม่ต้องมีไฟไม่ต้องมีอะไรนะครับไม่ต้อง มีบาดาลนะครับ นี่ มาเติมลงเองเลยนะครับ <laughs> ธรรมชาติ ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมบ่อนี้ใหญ่ ก็บริเวณที่เราขุดรวมๆก็น่าจะอยู่ที่หนึ่งไร่กว่านะครับ เฉพาะบ่อนี้นะครับบ่อนี้ที่ทำการขุดใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า วันนะครับ รถสองคันนะครับ ถ้ารถคันเดียวก็ น่าจะ ยี่สิบ วันน่าจะไม่เสร็จนะครับเพราะว่า มีรถดำรถอะไรด้วยนะครับช่วยทอยดินนะครับก็จะ ไวกว่า รถทอยนะครับเพราะว่าถ้ารถ ใช้รถทอยก็ใช้เวลานะครับ นี่นะครับกองดินที่ ขุดขึ้นมานะครับอาจจะย้อนแสงนะครับมองไม่เห็น เดี๋ยวผมจะพา ไปชม บนกองดินนะครับ บนกองดิน ขึ้นกองดินนะครับให้ <laughs> ดูมุมสูงนิดหน่อยนะครับว่า บริเวณ สระรวมๆนั้น นี่นะครับ ให้ชมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ได้ยินเสียงน้ำตก น้ำไหล <laughs> นี่นะครับให้ชมมุมกว้างหน่อยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไป บนกองดินอีกนะครับ ขึ้นที่สูงเลย โอ้ยเชอะ นี่นะครับบนกองดินที่ ดูนะครับ บริเวณที่เราได้ทำการขุดนะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งหลังคันนะครับ นี่ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมกัน นะครับ กับบรรยากาศ ยามเช้านะครับ ได้ยินเสียงธรรมชาตินะครับน้ำ ไหลนะครับ ก็ติดตามชมต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้ง ตอนเย็นนะครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับ